วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธี ถวายทองคำปิดองค์พระประธาน หลวงพ่อโต และพระพุทธสุนทรสงคราม และจุดเทียน นวหรคุณ ในพิธี โดยมี ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมพิธี ถวายทองคำ และร่วมจุดเทียน นวหรคุณ ในพิธีดังกล่าวในครั้งนี้ด้วย โดยได้รับความเมตตาจากพระครูพิพัฒน์สุวรรณสาร พระครูบุญช่วยศรีโมรา เจ้าอาวาสวัดประตูสาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์จุดธูปเทียนชัยในครั้งนี้ ณ พระอุโบสถมหาอุด วัดประตูสาร จังหวัดสุพรรณบุรี